สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกเล่า 90 ค่ะ รายการดีๆที่เต็มไปด้วยสาระมากมายที่ผู้ใฝ่เรียนรู้อย่างคุณไม่ควรพลาดนะคะ เช่นเดิมเช่นเคยค่ะ กลับมาเจอตรงนี้กับรายการบอกเล่า 90 อยู่กับพี่ดุยดีแอคนะคะบุญมนัสจงผสมค่ะ ที่สำคัญนะคะช่วงของรายการบอกเล่า 90 ในเทปนี้นะคะมีข้อมูลดีๆมาฝากน้องๆมากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะโควต้าม.ขอนแก่นปี 59 และที่สำคัญเก็บภาพบรรยากาศโครงการติวสานฝันน้องฉันอยากเรียนหมอปีที่ 6 โดยสถาบัน The Act มาฝากด้วย ที่สำคัญค่ะบอกเล่า 90 ของเรานะคะออกอากาศบนหน้าเว็บไซต์สถาบัน The Act ค่ะ www.theactkk.net หรือที่ YouTube Channel ค่ะ The Act ขอนแก่นค่ะ และอยากจะติดตามข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ ต้องติดตามที่บอกเล่า 90 ค่ะสำหรับบอกเล่า 90 เทปนี้อย่างที่บอกว่ามันมีข้อมูลต่างๆมากมายนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามในช่วงต่อไปนะคะ
ช่วงจับประเด็นเล่าเมาท์โควตา
อยู่ด้วยกันในช่วงของจับประเด็นเล่าเมาโควต้าค่ะ อย่างที่บอกว่านะคะจับประเด็นเล่าเมาโควต้าในวันนี้เราจะมาพูดถึงนี่เลยโควต้ามขอนแก่นปี 59 ปีล่าสุดเลยที่ในช่วงวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ทางหน่วยรับสมัครและก็สอบคัดเลือกนะคะ กลุ่มภารกิจงานรับเข้าของสำนักบริหารและก็พัฒนาวิชาการนะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เผยนโยบายนะคะการรับบุคคลเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะโดยวิธีรับตรงนะคะประจำปีการศึกษา 2559 มานะคะต้องบอกว่าโควต้ามขอนแก่นในปีนี้เปิดรับด้วยกัน 2 รอบนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วน้องๆคนไหนที่เป็นกลุ่มน้องอีสานหรือว่ากลุ่มน้องทั่วประเทศเนี่ยต้องติดตามเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากจะเข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะในส่วนของรอบแรกสำหรับโควต้ามขอนแก่นนะคะจะเปิดรับเฉพาะกลุ่มน้องๆที่กำลังศึกษาในชั้นม.6 นะคะหรือว่าปวช 3 นะคะในโรงเรียนต่างๆ 20 จังหวัดในภาคอีสานนะคะหรือว่าประเภทโควต้านั่นเอง ซึ่งองค์ประกอบในการคัดเลือกหลายคนอาจจะเคยฟังและอาจจะเคยเจอแล้วนะคะแต่พี่ถุยจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่าองค์ประกอบในการคัดเลือกเนี่ยอย่างแรกเลย GPAX 5 ภาคเรียนนะคะคิดให้ 5% ผลการสอบวิชาหลัก 9 วิชาด้วยกันนะคะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดสอบเองนะคะ 65-95% เลยแล้วก็มีการใช้คะแนนสอบวิชาเฉพาะหรือว่าวิชาความถนัดที่คณะจัดสอบเองด้วยแล้วก็ใช้แพทเข้ามาร่วมด้วยนะคะ 0-30% นะคะอันนี้จะเป็นกลุ่มที่ รับตรงรอบแรกที่รับเฉพาะน้องๆใน 20 จังหวัดในภาคอีสานเท่านั้นเองปีนี้นะคะโควต้ามขอนแก่นนะคะเปิดรับทั้งหมด 115 สาขาวิชาด้วยกันนะคะที่มีประกาศออกมาในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะคะและก็ จำนวนการรับนะคะรวมวิทยาเขตหนองคายด้วยก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,557 คนประมาณนี้นะคะและที่สำคัญก็จะมีสาขาวิชาที่ใช้คะแนนสอบแพทเข้ามาร่วมด้วยอย่างแรกเลยก็คือกลุ่มคณะศึกษาศาสตร์ต้องมีแพท 5 อย่างแน่นอนนะคะกลุ่มสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะต้องมีแพท 4นะคะวิศวกรรมศาสตร์ต้องเป็นแพท 3ด้วยตรงนี้นะคะเข้ามาร่วมด้วยจริงๆและที่สำคัญกลุ่มมนุษยศาสตร์ที่อยากจะเลือกสอบวิชาที่เป็นเอกวิชาเดี่ยวญี่ปุ่นนะคะวิชา จีน เยอรมัน ฝรั่งเศส สเปน อะไรพวกนี้นะคะ ก็ปีนี้ม.ขอนแก่นก็ใช้ PAT เข้ามาร่วมด้วยเช่นเดียวกัน เป็น PAT ภาษาตรงนี้ด้วย และกลุ่มคณะที่เป็นการจัดสอบวิชาเฉพาะเองนะคะ ก็จะคือกลุ่มศิลปกรรมศาสตร์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้เล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับโควต้าม.ขอนแก่นปี 59 และรอบที่ 2 ค่ะนะคะ ทราบมาว่าปีนี้นะคะ รอบที่2นะคะเขาก็จะเปิดรับกลุ่มน้องๆที่กำลังศึกษาชั้นม.6 ของโรงเรียนต่างๆ ทุกภูมิภาค เรียกได้ว่ามาจากทั่วประเทศเลย โดยใช้ผลคะแนนสอบ 9 วิชาสามัญของสตสจัดสอบนะคะ และก็สำหรับน้องที่น้องภาคอีสานนะคะที่พลาดจากรอบโควต้าก็จะสามารถเก็บในรอบนี้ได้อีกหนึ่งรอบด้วยนะคะ อันนี้เป็นข้อดีที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ได้จัดให้น้องๆตรงนี้จริงๆนะคะ โควต้ามขอนแก่นค่ะ สมัครสอบข้อเขียนในช่วงวันที่ 1-7 ตุลาคมนี้นะคะ สอบข้อเขียน 9 วิชานะจ๊ะที่มขอนแก่นจัดสอบเองนั่นเอง แล้วก็เขาก็จะประกาศผังที่นั่งสอบในวันที่ 26 ตุลาคมนะคะ และที่สำคัญสอบข้อเขียนในช่วงวันที่ 28-30 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ถ้านับเวลาจากตรงนี้ก็จะเหลือประมาณ 3 เดือนในการเตรียมตัวสอบโควต้ามขอนแก่นนะคะ จากนั้นค่ะก็จะประกาศคะแนนสอบโควต้ามขอนแก่นนะคะในช่วงวันที่ 25 ธันวาคมนะคะ และก็เลือกอันดับคณะโควต้ามขอนแก่นในช่วงวันที่ 12-18 มกราคม 2559 ค่ะ ที่สำคัญพอเลือกคณะเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสอบสัมภาษณ์นะคะในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2559 เช่นเดียวกัน และวันสอบสัมภาษณ์ก็คือวันที่ 9 วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2559 นั่นเอง หลังจากนั้นเขาก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาในช่วงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2559 นั่นเอง และก็รายงานตัวเข้าศึกษาในช่วงวันที่ 22-26 กุมภาพันธ์ 2559 และแน่นอนว่ารอบนี้ถ้าเกิดน้องอีสานพลาด น้องอีสานยังสามารถที่จะไปต่อในรอบใช้คะแนนสอบ 9 วิชาสามัญโดยสทศได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ไม่พลาดอย่างแน่นอน พี่ดุยมั่นใจนะคะ ฝากเลยแล้วกันเนาะสำหรับน้องคนไหนที่กำลังคิดว่าจะเริ่มอ่านหนังสือแล้วถามว่าตอนนี้ทันไหมก็ทันในระดับหนึ่งนะคะ แต่แนะนำว่าให้ใช้เป็นข้อสอบเก่ามาทบทวนบทเรียนจะดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเผื่ออ่านแนวข้อสอบเก่าอ่านข้อสอบเก่าเยอะๆเนี่ยข้อสอบมันก็จะผ่านตามากยิ่งขึ้น แล้วพอข้อสอบผ่านตาเรามีเทคนิคในการทำข้อสอบ แล้วก็จะรู้ว่าแนวข้อสอบในแต่ละปีมันออกแนวไหนทำนองไหนเราก็จะสามารถ จัดการกับข้อสอบเก่าได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ฝากด้วยตรงนี้แล้วกันเนาะด้วยระยะเวลาที่เหลืออยู่อันน้อยนิดนะคะ อันนี้เอามาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับโควต้ามขอนแก่นที่เป็นนโยบายและก็ปฏิทิน เดี๋ยวเทปต่อไปนะคะพี่ถูกว่าจะมาเล่าเกี่ยวกับ การเลือกอันดับคณะแล้วก็การสมัครของโควต้ามขอนแก่นแล้วกันนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะคือช่วงจับประเด็นเล่าเมาโควต้าค่ะ
ช่วงมีเรื่องเล่า
ค่ะแล้วกลับมาอยู่ด้วยกันนะคะในช่วงสุดท้ายก็คือช่วงมีเรื่องเล่านะคะแน่นอนว่าช่วงมีเรื่องเล่าวันนี้พี่ดุเก็บภาพบรรยากาศของการติวสานฝันน้องฉันอยากเรียนหมอมาฝากด้วยนะคะแล้วบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงมีจำนวนผู้เข้าติวเท่าไหร่นะคะพี่ดุเดินทางไปที่มอภาคเลยแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศนั้นมาฝากด้วยเพราะฉะนั้นแล้วไปติดตามภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
Woman, you're cute. You don't need no makeup. Original cute body make a man all of the. You don't need no makeup. Original cute body make a man all of. Physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, I like to move it, move it. Woman, I like to move it, move it. Woman, I like to move it, move it. Woman, you like to. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to. Woman, you're nice, sweet, fantastic.
และตอนนี้เนี่ยค่ะพี่ดุยก็อยู่กับอีกหนึ่งสมาชิกที่มาร่วมติวสานฝันน้องฉันอยากเรียนหมอปีที่ 6 ในวันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องคนนี้กันเลยสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อนายคุณกรพนมราชัยนะครับ ชื่อเล่นเอฟครับ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนปิยมหาราชาลัยครับ
ปิยมหาราชาลัยนะคะจังหวัดนครพนมใช่ไหม
เป็นสมาชิกของค่ายหยาดเพชรนะครับ ตอนนี้มาติวค่ายสานฝันนอกจากจะเป็นหมอครับ
ทีนี้พี่ดุยถามน้องเอฟนิดนึงว่ามีความรู้สึกยังไงที่เข้าร่วมติวสานฝันในครั้งนี้บ้าง
รู้สึกว่าเราได้ทบทวนความรู้ครับว่าเรามีความพร้อมพอหรือยังจากการที่เราไปติวหยาดเพชร เรามาดูวันนี้ว่าเราพร้อมมากขึ้น เพราะว่าเราไปติวหยาดเพชรมา และเรากลับไปทบทวนเนื้อหาที่เรียนมานะครับทำให้เราสามารถแบบว่ามีความสุขที่ได้ทำได้ครับ
อีก2 เดือนจะสอบแพทย์มขอนแก่นน้องเอฟมีแบบเตรียมตัวยังไงบ้าง
ผมก็จัดเวลาอ่านหนังสือนะครับ โดย เน้นคณิตศาสตร์เป็นหลักนะครับ เพื่อให้ว่าไม่ตกมีน แล้วก็ เน้นวิชาอื่นให้แบบคะแนนสูงๆครับจะได้ผ่านได้
นะคะแล้วคิดว่าโครงการสานฝันในครั้งนี้น้องเอฟจะเอาไปปรับใช้ในการเตรียมตัวสอบได้ยังไงบ้าง
อาจจะ เอาทริคที่ได้จากอาจารย์ท่านต่างๆนะครับ มาใช้ประยุกต์กับ การทำข้อสอบต่างๆนะครับ อย่างเช่นการทำข้อสอบโควต้ามขที่ได้จาก DX นะครับ แบบว่าผมว่ามันดีมากเลยอะครับ แบบ ข้อสอบได้ทำข้อสอบจริงทำให้เรามีแบบประสบการณ์เยอะขึ้นนะครับ
โอเค เดี๋ยวให้น้องเอฟฝากถึงเพื่อนๆคนที่พลาดงานนี้หน่อยค่ะ
ถ้ามีครั้งต่อไปนะครับขอให้เพื่อน มานะครับ เช่นจอกึ่นโควต้ามขนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาเรียนนะครับ
ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความรู้สึกของน้องเอฟที่เป็นหนึ่งในสมาชิกที่มาร่วมติวสานฝันในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับชื่อตูนครับชื่อจริงภควัฒน์มงคลสวัสดิ์มาจากโรงเรียนเบญจมมหาราชครับคณะที่อยากเข้าคณะแพทยศาสตร์ครับ
การมาติวสานฝันน้องฉันอยากเรียนหมอในครั้งนี้ได้อะไรไปบ้าง
คือคุณครูเขาจะสรุปแบบแนวที่จะออกบ่อยๆอะครับแล้ว ก็จะพาทำข้อสอบดีกว่าที่เราไปนั่งอ่านหนังสือเองอะครับ
แล้วคิดว่าการเข้ามาติวสานฝันน้องฉันอยากเรียนหมอปีนี้มันจะไปช่วยในการเตรียมตัวสอบแพทย์ที่กำลังจะมาถึง2เดือนนี้ยังไงบ้าง
เป็นเหมือนกับการย่อเนื้อหาแล้วก็ตัดเอาเฉพาะเนื้อหาสำคัญนะครับย่อเวลาให้เราแล้วก็บอกเทคนิคหลายๆอย่างไม่ได้มีแค่ในหนังสือเรียนนะครับ
โอเค เดี๋ยวพี่ดุยฝากให้น้องการ์ตูนฝากถึงเพื่อนๆหน่อยว่าสำหรับใครที่พลาดงาน
ถ้าเกิดว่าพลาดงานนี้แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายๆงานอีกเช่นแบบติวเจาะกลืนหรือว่าติวแพท2อะไรแบบนี้ก็สามารถสมัครมาได้ครับ
พี่ดุยขออวยพรให้น้องการ์ตูนสอบติดแพทย์ที่ตัวเองต้องการแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ และตอนนี้นะคะพี่ดุยก็อยู่กับรุ่นพี่นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นนักศึกษาแพทย์และก็นักศึกษาทันตแพทย์ด้วยเดี๋ยวเรามารู้จักพี่ๆทั้งสองคนที่มาประจำบูธสถานีให้คำปรึกษากับน้องๆในงานสานฝันกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองคนนะคะเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะพี่ชื่อรุจิรดารุจินดานะคะหรือว่าพี่ส้มเป็นนักศึกษาทันตแพทย์ชั้นปีที่2ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่ชื่อพี่ดาวนะคะนักศึกษาแพทย์พัฒนันพิรมไกรพักค่ะเป็นนักศึกษาแพทย์ปี3ค่ะ
สอบถามทั้งสองคนนิดนึงว่าสอบเข้าแพทย์หรือว่าทันตะในโครงการไหนบ้างถามส้มกันเลย
ติดในรอบโควต้าภาคอีสานค่ะ
เป็นซีเพิร์ดค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มีโอกาสมาแนะนำน้องในวันนี้
รู้สึกดีค่ะเพราะว่าครั้งหนึ่งก็เหมือนเคยเป็นน้องที่แบบมานั่งติวอย่างนี้ก็มองรุ่นพี่เหมือนกันนะมีโอกาสได้มาเป็นรุ่นพี่มานั่งก็แบบรู้สึกภูมิใจค่ะ
ค่ะก็สนุกค่ะส่วนใหญ่น้องๆเขาก็จะแบบมีแรงมุ่งมั่นมากเหมือนเขามีความฝันเราก็อยากให้กำลังใจเขาจะทำยังไงให้เขาไปถึงฝันนั้น
คำถามหลักๆที่น้องเข้ามาปรึกษาเราเนี่ยจะเป็นคำถามประเภทไหนคำถามเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ก็ส่วนใหญ่เลยค่ะจะเป็นแบบพี่เตรียมตัวยังไงเตรียมตัวนานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีบางคนแบบถามถึงเรื่องที่เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างประมาณนั้น
ถามส่วนใหญ่จะปรึกษาเรื่องเรียนว่าพี่อ่านหนังสือยังไงพี่ก่อนสอบพี่ทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้เขาก็ดูแบบจะเน้นไปทางว่าทำยังไงพี่ถึงจะเข้าไปจะแบบ จะน้อยกว่าคนที่จะถามว่าเข้าไปแล้วเจออะไรอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราก็น้องก็จะชอบถามเรื่องวิชาหลักๆก็คืออังกฤษกับเลขอะค่ะเราก็ให้กำลังใจเขาไป
เหลืออีก2เดือนน้องจะสอบแพทย์แล้วเดี๋ยวให้ทั้งสองคนเนี่ยฝากหน่อยแล้วกันว่าจะต้องแบบต้องทำยังไงบ้างให้กำลังใจน้องหน่อย
ก็สำหรับ2เดือนสุดท้ายอะค่ะก็คืออยากจะฝากว่าให้อดทนก่อนคือพอมันยิ่งใกล้สอบเนาะบางคนก็จะยิ่งลนนะคะแล้วแบบมันจะยิ่งตื่นเต้นแล้วบางทีมันจะทำให้เราแบบเสียกำลังใจไปซะเปล่าๆให้น้องสู้จนถึงที่สุดก่อนอย่าเพิ่งท้ออย่าไปกดดันว่าเฮ้ยรอบนี้คนสอบเยอะไม่ได้แน่เลยให้ทำเต็มที่ที่สุดค่ะ
ค่ะก็ให้น้องๆเหมือนพี่ส้มอะค่ะก็ให้ทำเต็มที่แล้วก็แข่งกับตัวเองเยอะๆให้คิดว่าวันนี้เราได้อะไรมากกว่าเมื่อวานแล้วเราจะได้มีกำลังใจที่จะอ่านต่อค่ะ
และนี่คือความรู้สึกของพี่ๆนักศึกษาแพทย์ทันตแพทย์ที่มีโอกาสได้มาแนะนำน้องๆในงานสานฝันในวันนี้นะคะพี่ดิวเองก็ต้องขอบคุณน้องๆทั้งสองคนด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภาพบรรยากาศโอ้โหมีน้องๆหลายๆคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ทีมติวเตอร์ของสถาบัน The Act เนี่ยก็จัดเต็มจัดหนักให้เลยทีเดียวนะคะกับ 5 วิชาเต็มกับสานฝันน้องฉันอยากเรียนหมอปีที่ 6 ปีที่ผ่านมาสำหรับน้องม.4 ม.5 นะคะปีหน้ายังมีนะกับสานฝันน้องฉันอยากเรียนหมอ ติดตามได้ที่เว็บไซต์สถาบัน The Act ได้เลยนะคะและก็สำหรับน้องม.6 โครงการที่เหลืออยู่นะคะ ใครสนใจนะคะ ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้เลย ว่าจะเป็นโครงการติวเจาะกึ๋นโควต้ามขอนแก่นปี 59 ด้วยเป็นแนวข้อสอบเป็นเทคนิคต่างๆนะคะ ทั้งหมด 7 วิชาด้วยกันนะคะ เข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ The Act ได้ เพราะว่าโครงการนี้จะจัดติวในช่วงวันที่ 8-9 สิงหาคมนะคะที่ศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษกนะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ และก็อีกหนึ่งโครงการก็โครงการติว PAT 2นะจ๊ะรายละเอียดเป็นยังไงติดตามได้ที่เว็บไซต์สถาบัน The Act ค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมบอกเล่า 90 ค่ะ ติดตามได้ที่เว็บไซต์สถาบัน The Act นะคะ www.theactkk.net หรือที่ทาง YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
The Act สถาบันที่นักเรียนติดโควต้ามากที่สุดในภาคอีสาน และทีมคณาจารย์เก่งข้อสอบแม่น